เตรียมตัวให้พร้อม ขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก RS-28 Sarmat หรือที่รู้จักในชื่อ Satan-II ด้วยระยะยิงไกลถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร และพลังทำลายล้างระดับโลกขณะนี้ประเทศไทยเริ่มให้ความสนใจในระบบขีปนาวุธนี้ และอาจเป็นดีลครั้งประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนสมดุลพลังงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด นี่คือ Auto Carcrafted ช่องที่เจาะลึกเทคโนโลยีการทหารระดับโลก เราจะพาคุณไปดูว่าทำไมลบยี่สิบแปด รูปี Sarmat ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนในไทยปี สองพันยี่สิบหก พร้อมราคาที่อาจทำให้คุณตกใจ เนื้อหาหลักไทยเต็มรูปแบบ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีรายงานจากหลายแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่า ประเทศไทยกำลังจับตามองลบยี่สิบแปด รูปี Sarmat ขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปที่ถูกขนานนามว่าเป็น ขีปนาวุธวันสิ้นโลก หรือ Satan-II ด้วยพิสัยยิงที่ไกลถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ขีปนาวุธนี้สามารถยิงจากประเทศไทยไปถึงสหรัฐอเมริกาได้ภายในไม่กี่นาที Sarmat ได้รับการพัฒนาโดยรัสเซียแทนที่ระบบ เอส เอส สิบแปด ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้ามีความสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี ซึ่งสามารถพุ่งเข้าหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ และมีเทคโนโลยีหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงสุด ระบบเชื้อเพลิงของ Sarmat ผสมผสานระหว่างเชื้อเพลิงเหลวและเทคโนโลยีขับเคลื่อนความเร็วเหนือเสียง ซึ่งทำให้สามารถหลบเลี่ยงการสกัดกั้นจากระบบต่อต้านขีปนาวุธ เช่น ที เอช เอ เอ ดี หรือ Patriot ได้ แม้ขีปนาวุธลบยี่สิบแปด รูปีจะเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในกรณีสงครามนิวเคลียร์ระดับใหญ่ แต่บทบาทของมันในยุคปัจจุบันเน้นไปที่การป้องปรามหรือ deterrent มากกว่าการใช้งานจริง ซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยจึงให้ความสนใจในการศึกษาและเจรจากับรัสเซียในปี สองพันยี่สิบหก นี้ จากข้อมูลวงในการเข้าร่วมการซ้อมรบร่วมการศึกษาระบบและการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ไทยในการเข้าใจเทคโนโลยีนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แม้จะยังไม่มีการประกาศการซื้ออย่างเป็นทางการ แต่แนวโน้มในอนาคตอาจนำไปสู่การนำเข้าแบบลับหรือเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์กับรัสเซีย ในด้านราคาลบยี่สิบแปด รูปี Sarmat หนึ่งลูกมีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์หรือกว่า ห้าพัน ล้านบาทไทย และหากรวมระบบควบคุมการยิงแพลตฟอร์มและการบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน ราคาสามารถสูงถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทไทย คำถามคือประเทศไทยจำเป็นต้องมีขีปนาวุธเช่นนี้หรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ให้ความเห็นว่า การมีขีปนาวุธพิสัยไกลระดับข้ามทวีป ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้มันในสงคราม แต่เป็นการสร้างอำนาจการต่อรอง สร้างสมดุลในภูมิภาคโดยเฉพาะเมื่อมีความตึงเครียดทางทะเลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น Sarmat ยังมีความสามารถในการเคลื่อนที่แบบไม่สามารถคาดเดาทิศทางได้ Unpredictable Trajectory และมีความเร็วสูงสุดถึงแมทยี่สิบ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเรดาร์และระบบสกัดของศัตรูยากจะรับมือ แน่นอนว่าการพัฒนาเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าไทยจะมีนิวเคลียร์ในครอบครอง แต่เป็นการศึกษาและพัฒนาแนวคิดเชิงป้องกันประเทศในระดับใหม่ ซึ่งรัฐบาลอาจใช้การจัดซื้อในรูปแบบเทคโนโลยีการป้องกันมากกว่าการรุก ขณะนี้กองทัพไทยมีแนวโน้มเพิ่มบทบาททางอวกาศ การใช้ดาวเทียมสำรวจและระบบเตือนภัยล่วงหน้า ซึ่งการมีระบบขีปนาวุธระยะไกลหรือศึกษาแนวทางจากประเทศมหาอำนาจ อาจกลายเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ระยะยาวของกองทัพไทย Sarmat ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือคำเตือน ที่บอกว่าโลกแห่งอาวุธเปลี่ยนไปแล้ว และใครที่ก้าวไม่ทันก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ช่วงท้าย คุณคิดว่าไทยควรพัฒนาระบบแบบนี้หรือไม่ RS-28 Sarmat คือสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ หรือคือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปแล้วเราจะมาวิเคราะห์กันในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Carcrafted ช่องเดียวในไทยที่สรุปทุกเทคโนโลยีการทหารแบบเข้าใจง่าย และเจาะลึกที่สุด ปิดท้ายเสียงช้าช้าๆมีดนตรีไทยผสมเสียงไซเรนเตือนภัยเบาๆ ขอบคุณที่รับชม Auto Carcrafted แล้วพบกันใหม่กับเทคโนโลยีสงครามจากอนาคต สวัสดีครับ